ยอซองสวัสดีค่ะค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะมาดูยาสมุนไพรของม้งนะคะ อ่า ก็จะเป็นยาสมุนไพรเนาะที่ทั่วๆไปนะที่แบบเราสามารถนำไปต้มกับ ไก่แล้วก็ กินได้เลยไม่ว่าผู้ใหญ่หรือว่าเด็กนะคะเดี๋ยวยังไงเราลองมาดูด้วยกันค่ะ ไปไปดูด้วยกันเลยค่ะ ค่ะตัวนี้นะคะก็เป็นยาสมุนไพรของม้งนะคะ อ่า คิดว่าพี่น้องหลายๆคนเนาะที่เป็นคนไทยหรือว่าคนเมืองนะคะอาจจะ รู้จักชื่อ ของ สมุนไพรตัวนี้นะคะ แต่พอดีหนูไม่รู้จักนะว่า <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะคะแต่ถ้าเป็นชื่อภาษาม้งเนี่ยเราจะเรียกว่าช่างฉือนะคะ ช่างฉือ ก็ช่างฉือตัวนี้นะคะเราสามารถนำไปต้มกับไก่แล้วก็ทานได้เลยนะคะ แล้วก็ ถ้าเรา นอกจากว่าเราจะ ใช้เป็นยาสมุนไพรได้แล้วนะคะเรา ยังสามารถนำไปปลูกแบบบริเวณรั้วบ้านนะคะ ก็ได้นะคะเพราะว่ามันจะเป็นแบบไม้เลื้อยๆเนาะ จะเป็นไม้เลื้อยๆลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นไม้แบบเลื้อยๆลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ ถ้าสมมุติว่าเราจะเพาะพันธุ์เขาเนี่ย เราสามารถนำ อันนี้ได้เลยค่ะ ก็คือ อันนี้นะคะอันเราจะนำตัวนี้เนาะ ไปปลูกในดินนะคะปลูกในดินได้เลยนะคะก็คือนำหัวตัวนี้ไปปลูกได้เลยนะคะตัวนี้ก็ ภาษาม้งนะคะหนูจะเรียกว่าช่างสือนะแต่ว่าไม่รู้ว่า <laughs> คิดว่านะคะพี่น้องที่เป็นคนไทยเนาะหลายๆคนอาจจะรู้จักยาสมุนไพรตัวนี้นะคะ ซึ่ง ใบของเขาก็สวยมากนะคะสวยมากเนาะเราสามารถแบบ นำมาปลูกตกแต่ง บริเวณรั้วบ้านก็ได้นะคะนี่ ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราลองไปดูใบที่แบบ เขาแบบ อ่าใหญ่จริงๆเนาะว่า จะความใหญ่ของเขาจะประมาณขนาดไหนนะคะ ก็ เดี๋ยวจะดูใบที่ใหญ่จริงๆเนาะ ใบที่ใหญ่จริงๆเมื่อกี้ก็เก็บมาแล้วนะแป๊บนึงนะคะ ใบช่างสือนะคะ ที่ใหญ่จริงๆก็แบบต้นไหนที่แบบสมบูรณ์จริงๆก็แบบ อ่าใหญ่เหมือนกันนะคะ ใบนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะใหญ่กว่าฝ่ามือของหนูอีกนะคะ ก็ช่างสือก็เป็นสมุนไพรตัวหนึ่งนะคะ เราสามารถนำมาปลูกบริเวณแบบรั้วบ้านก็ได้นะคะ ก็ถ้าพี่น้องคนไหนที่ดูอยู่นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกชื่อได้นะคะ ว่าคนไทยหรือว่าคนเมืองเขาเรียกว่า อ่า ต้นอะไรนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูชนิดอื่นนะคะ อันนี้ก็เป็นช่างสือนะคะ อีกชนิดหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราลองไปดูอีกชนิด อื่นๆนะคะ ที่ใช้แบบต้มไก่ แล้วเราสามารถทานได้เลยไม่ว่าเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ประมาณนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็มีตัวนี้นะคะ มีตัวนี้ด้วยนะคะ ที่เราสามารถนำไปต้มกับไก่แล้วก็ทานได้เลยนะคะ ตัวนี้จะมีสองแบบนะ อันนี้ใบใบที่อยู่แบบ ด้านล่างเนาะ จะเป็นแบบสีม่วงนะ แล้วก็ตัวนี้ก็ใบด้านล่างจะเป็นสีเขียวเนาะ ซึ่งลักษณะก็ อย่างเดียวกันเลย เพียงแต่ว่ามันจะคนละสีนะคะ ตัวนี้ไม่รู้จักชื่อเนาะ <laughs> ไม่รู้ว่าพี่น้องคนไทยเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ภาษาม้งหนูก็ไม่รู้จักนะ <laughs> ก็คือถ้าดูดูไปอันไหนที่เรารู้จักเป็นภาษาม้งก็จะพูดเป็นภาษาม้งเนาะ แล้วก็อันไหนที่แบบไม่รู้จักก็จะไม่พูดนะ ถ้าพี่น้องทางไหนดูก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ แล้วนะคะเขาจะมีดอกนะคะ ดอกของเขาจะประมาณนี้นะคะ ดอกสีออกแนวแบบสีเหลืองๆนะคะ นี่ดอกของเขานะคะ สีเหลืองๆประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นยาสมุนไพรของม้งอีกตัวหนึ่งนะ ที่เราสามารถนำไปต้ม แล้วก็ กับไก่แบบนี้นะคะ ทานได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกต้นหนึ่งนะ อ่า ต้นนี้ เดี๋ยวนะ ต้นนี้นะคะ อันนี้ก็เราก็สามารถนำมาแบบต้นกับต้มกับไก่แล้วก็ทานได้เลยนะคะ นี่ใบเขาจะกลมๆ จะคล้ายๆช่างสือนะ แต่ตัวนี้มันไม่ใช่ช่างสือนะคะ ใบของเขาจะเป็นแบบนี้ แต่ใบช่างสือนี่คือใบตัวนี้นะ ใบที่จับอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ถ้าใบใบตัวนี้ไม่ใช่นะคะ แล้วก็ ตัวนี้ เราสามารถนำมาต้มกับไก่แล้วก็ทานได้เลยนะคะ แล้วตัวนี้นะคะ ข้างในแบบ มัน มันจะเป็นแบบ เท้า เป็นเถาแล้วก็เลื้อยมาลักษณะแบบนี้นะ เดี๋ยวเราลองไปดูข้างในนะคะว่า อ่า <laughs> เขามีหัวเป็นยังไงนะคะ นี่อันนี้นะ อันนี้จะเป็นหัวของเขาเลย <laughs> เป็นหัวแบบนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นหัวนะ เป็นหัวกลมๆแบบนี้เลยนะคะ ไอหัวตัวนี้เนี่ยปกตินี่รู้สึกว่าเวลาคนไหนที่แบบเมามากๆอย่างเงี้ยค่ะ เราดื่มเหล้าแล้วเราเมามากๆเนี่ย เราสามารถแบบ อ่าใช้มีดนะคะ มาตักแบบประมาณเล็กน้อยแล้วก็เราก็ทานได้นะคะมันเหมือนกับว่าแก้อ่า อาการเมาได้ด้วยนะคะตัวนี้นะคะ ก็ อันนี้ก็จะเป็นสมุนไพรนะคะที่แบบ เราสามารถแบบนำไปต้มกับไก่แล้วก็ทานได้เลยนะคะไม่ว่าเด็กหรือว่าผู้ใหญ่เนาะมันจะไม่เป็นอันตรายนะคะ ต่อไปตัวต่อไปนะ ก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้นะคะตัวนี้เราจะไม่แบบ ไม่ทานนะตัวนี้นะคะเราจะไม่ไม่ ไม่นำไปรับประทานเนาะตัวนี้นะคะ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้ก็เป็นยาสมุนไพรของม้งนะแต่ว่าเราจะไม่นำไปต้มกับไก่แล้วก็ทานนะตัวนี้คือถ้าสมมุติว่าเด็กของเรานะคะ ที่แบบไม่ค่อยสบาย หรือว่าเกิดอาการแบบตัวร้อนแบบนี้นะคะเราจะเก็บนะคะยอดอ่อนๆแบบตรงนี้เลยนะคะ เก็บยอดอ่อนๆตรงนี้แล้วก็เราก็นำไปทุบๆนะคะเสร็จแล้วเราก็ผสมกับข้าวเล็กน้อยนะคะเราจะเอาไปห่อนะคะที่ฝ่าเท้าของเด็ก หรือว่าฝ่า ฝ่าเท้าอีกข้างนึงแล้วก็ฝ่ามืออีกข้างนึงนะคะตัวนี้นะคะ แล้วปล่อยทิ้งไว้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะตัวนี้จะไปดูดสารพิษนะคะที่แบบ ทำให้เกิดอาการอ่าเป็นไข้ตัวร้อนนะคะประมาณนี้นะคะ ก็จะมี อ่าที่แบบ ที่คุณแม่ปลูกเนาะก็จะมีประมาณแค่นี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูอีกที่หนึ่งนะคะ ต้นนี้ด้วยนะคะที่แบบเราสามารถแบบ นำไปต้มกับไก่แล้วทานได้เลยนะคะคิดว่าต้นนี้นะคะพี่น้องคนเมืองหรือว่าคนไทยหลายๆคนอาจจะรู้จักนะคะ เพราะว่า อ่าก็ประมาณนี้นะคะใบของเขาไม่ใหญ่นะมันจะเป็นใบประมาณนี้นะคะ แล้วดอกดอกของเขานะคะ จะออกในแนวแบบนี้นะคะ นี่ตัวนี้เราก็สามารถแบบ อ่า นำมาต้มกับไก่แล้วทานได้เลยนะคะตัวนี้ก็ได้นะคะ อันนี้หนูคิดว่า พี่น้องที่เป็นคนเมืองหรือว่าคนไทยนะคะก็น่าจะรู้จักอยู่นะคะ แล้วก็อีกต้นนึงนะคะโอ้ย อีกต้นนึงเนาะต้นนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราเดินไปดู ข้างบนเนาะ ที่จริงที่ปลูกยาสมุนไพรของคุณแม่ก็มีเยอะนะ อีกต้นนึงอ้าว ต้นนี้นะคะก็จะออกดอก สีขาวๆนะคะ ต้นนี้ก็สามารถแบบนำมาต้มกับไก่แล้วก็ทานได้เลยนะคะ ไม่เป็นอันตรายนะ ดอกของเขาจะสีขาวๆประมาณนี้นะคะ คิดว่าพี่น้องนะคะ คนเมืองหรือว่าคนไทยอาจจะรู้จักนะ อาจจะรู้จักเนาะ แล้ว นอกจากว่าเราสามารถนำมา ใช้เป็นยาสมุนไพรแล้วเราสามารถแบบปลูกไว้แบบตกแต่งบ้านของตัวเองก็ได้นะคะ ดอกของเขาจะสีขาวเนาะ ตัวนี้ดอกจะสีขาวเนาะ ตัวเมื่อกี้ดอกจะเป็น ประมาณนี้นะคะ ก็ สมุนไพรเนาะที่คุณแม่ปลูกไว้บริเวณใกล้ๆบ้านก็จะมี ประมาณแค่นี้นะคะ ที่จริงก็มีแบบ น่าจะเยอะอยู่เนาะ เยอะอยู่แต่ว่าที่แบบเราสามารถอธิบายแล้วก็หาดูได้ก็ ที่บริเวณ รอบๆบ้านก็จะมีประมาณแค่นี้นะคะ ยังไงก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะ พาไปดูแบบ ยาสมุนไพรตัวอื่นๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ พื้นๆเนาะที่เราสามารถแบบทานได้เลยนะคะ มาต้มแล้วก็ทานได้เลยนะ แล้วก็ที่แบบยาสมุนไพรที่แบบเขาใช้เฉพาะเจาะจงที่เป็นโรคแบบนี้นะคะ ก็ต้องแบบ ไปดูแบบ รายละเอียดเนาะ แล้วเราไปถามคุณแม่แบบนี้เขาก็จะมีความรู้ให้เราเนาะ แต่วันนี้คือเราจะแนะนำตัวที่เป็นพื้นๆที่แบบม้งเราใช้กันนะคะ ที่เป็นพื้นๆแล้วก็ม้งเราใช้กันนะว่ามีตัวอะไรบ้างนะคะ ง่ายๆเนาะ ก็คิดว่าพี่น้องคนม้งนะคะ หลายๆคนที่ดูอยู่ก็น่าจะรู้จักนะคะ ไม่ว่าชื่อชื่อม้งเขาจะรู้จักเนาะ แต่ว่าอย่างชื่อที่เป็นทางการหรือว่าชื่อที่เป็นภาษาไทยเนาะ บางครั้งก็ไม่รู้จักนะ ใครที่ดูอยู่นะคะ สมุนไพร ต้นไหนนะคะ ที่แบบรู้จักชื่อก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะคะ ค่ะ ก็เป็นยังไงบ้างคะกับ <laughs> สมุนไพรนะคะ ของคุณแม่เนาะที่คุณแม่ปลูกไว้บริเวณบ้านนี้ก็จะเป็นตัวแบบพื้นๆนะคะ พื้นๆเนาะที่เราสามารถนำมาทำกับข้าวก็ได้นะคะนำมาใช้แบบ ต้มไก่ประมาณนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าบางตัวก็สามารถนำแบบไปใช้ในการ ลดความดันอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบพื้นๆเนาะที่แบบเราสามารถนำมาทำกับข้าวก็ได้นะคะ ยังไงก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ